ไปดูในฝั่งของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในยุโรปกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าไปดูรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมในยุโรปแน่นอน Volvo เบอร์หนึ่งนะคะ แต่ว่า Tesla ก็ตามมา แต่ตอนนี้ BYD แซง Tesla ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ BYD ค่ะถือว่าเป็นผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของจีนนะคะ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะคะ ด้วยการมียอดขาย EV แซงหน้า Tesla ในช่วงเวลาหน้าสุดนะคะ แล้วก็ทำให้ขึ้นมาเป็นท็อป สิบ ของยอดขายรถยนต์ในยุโรปนะคะ แล้วก็ดีดให้ Tesla นั้นหล่นลงไปเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด เรียบร้อยนะคะ ข้อมูลของบริษัทวิจัยตลาด JATO Dynamics นะคะบอกว่า BYD จดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่หรือว่า บี อี วี ใหม่ในยุโรปเนี่ยรวม เจ็ดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คันในเดือนเมษายนค่ะ ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แล้วก็ทำให้ล่าสุด BYD เป็นอันดับ สิบ ของแบรนด์ที่มียอดขาย EV สูงสุดในยุโรปนะคะ ส่วน Tesla ค่ะก็หล่นอยู่ไปอันดับที่ สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจริงๆก็ต่างกันไม่เยอะนะคะ แค่ไม่ถึงร้อยคันนะคะ แล้วก็ยอดจดทะเบียนของ Tesla เนี่ยนะคะ ถ้ากลับไปดูก็จะพบว่าลดลงไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เมื่อเทียบเป็นต่อปีในช่วงเดือนเมษายนฟิลิเป้ มูนอส ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของ JATO Dynamics นะคะบอกว่าแม้ยอดขายต่อเดือนทั้งสองแบรนด์ต่างกันไม่ได้มากนะ ไม่ถึงร้อยคันด้วยซ้ำแต่ว่าผลกระทบมหาศาลทีเดียวค่ะ และนั่นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดรถยนต์ยุโรปโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่า Tesla เคยเป็นผู้นำตลาด บี อี วี ในยุโรปมานานหลายปีแล้ว และแม้ว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้า EV ในยุโรปนั้นจะเติบโตอย่างรวดเร็วในเดือนเมษายน มียอดจดทะเบียนเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งอุตสาหกรรมนะคะ แต่ว่า Tesla ยังอยู่ในแนวโน้มขาลง ส่วน Volkswagen ค่ะ ครองตำแหน่งผู้นำตลาด EV ในยุโรปนะคะ ขายรถยนต์ไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แบรนด์ลูกนะคะ อย่าง Skoda ก็สร้างผลงานได้โดดเด่นเช่นกัน ยอดขาย บี อี วี นะคะ เพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่า การเติบโตของค่ายยุโรปเหล่านี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันที่ Tesla กำลังเผชิญในตลาดที่เคยเป็นจุดแข็งของบริษัท ส่วนคู่แข่งจากจีนอย่าง BYD ก็เริ่มแซงหน้าในสมรภูมิยุโรปเรียบร้อยแล้ว ความเหนือชั้นของ BYD ไม่ได้หยุดแค่รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่หรือว่า บี อี วี เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าไปรวมยอดขายรถยนต์ไฮบริดแบบเสียบปลั๊กหรือว่า พี เอช อี วี เข้าไปด้วยตัวเลขยิ่งน่าทึ่งทีเดียวค่ะ JATO Dynamics รายงานด้วยนะคะว่ายอดขายรวมของ BYD ในยุโรปเดือนเมษายนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างมากนะคะ ถ้าเทียบทั้ง บี อี วี แล้วก็ พี เอช อี วี รวมๆกันแล้วขยับขึ้นมาถึง สามร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเมษายนปีที่แล้ว ทิ้งห่าง Tesla แบบทุกมิติเลยนะคะของตลาดรถพลังงานทางเลือก การเติบโตร้อนแรงนี้ก็สะท้อนถึงความแข็งแกร่งจากค่ายจีนที่กำลังรุกคืบเข้าไปครองตลาดในยุโรปอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งนวัตกรรมราคาแล้วก็ความหลากหลายของสินค้า กระทั่งไม่นานนี้ BYD แล้วก็ผู้ผลิตค่ายอื่นจากจีนนะคะยังเน้นไปที่การส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบหรือว่า บี อี วี สู่ยุโรปตามแรงผลักดันจากนโยบายลดการปล่อยมลพิษของภูมิภาคนี้และความพยายามเปลี่ยนอุตสาหกรรมรถยนต์ให้พ้นจากเครื่องยนต์สันดาปแต่ทิศทางก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เนี่ยออกมาตรการเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มกับรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเมื่อปีที่แล้วถ้าจำกันได้นะคะเพราะว่ารถยนต์ที่ผลิตในยุโรปเนี่ยขายได้ไม่ดีเท่าจีนนะคะยอดกราฟเนี่ยหดลงเลยนะคะแต่ว่ารถจีนนั้นพุ่งขึ้นสวนทางก็เลยทำให้ยุโรปตัดสินใจต้องออกมาตรการภาษีรถยนต์นำเข้าจากจีนมานะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของยอดขายรถยนต์จีนก็ใช่ว่าจะแผ่วลงอย่างมีนัยสำคัญเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วราคาก็ยังมีความได้เปรียบเมื่อเทียบกับรถยนต์สัญชาติยุโรปนั่นเองค่ะผลผลิตก็คือตอนนี้นะคะผู้ผลิตจากจีนรวมถึง BYD นะคะก็เลยเปลี่ยนค่ะคือเขาไปเก็บภาษีที่เป็นตัว บี อี วี หรือว่าตัวที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบนะคะเขาก็เลยมาทำเป็นไฮบริดแทนนะคะไฮบริดเองในยุโรปตอนนี้นะคะก็ถือว่าจีนทำตลาดจริงจังทีเดียวเพื่อที่จะมีการหลีกเลี่ยงหรือว่า บริหารจัดการด้านภาษีของค่ายรถยนต์ของจีนนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้ราคานั้นขยับขึ้นไม่มากนะเมื่อเทียบกับรถยนต์ที่เป็น บี อี วี นั่นเองมาเรีย กาเซีย ดาวิโนหัวหน้าฝ่ายภูมิภาคของ BYD ในยุโรปนะคะบอกว่างานเอ่อเขาพูดในงานอุตสาหกรรมในเมืองสกุตตาร์ดเยอรมนีนะคะบอกว่าอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย BYD จะมีสองเสาหลักเสาหนึ่งก็คือรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า บี อี วี นะคะอีกเสาก็คือรถยนต์ไฮบริดแบบเสียบปลั๊กหรือว่า พี เอช อี วี ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือใหม่ในการเจาะตลาดยุโรปท่ามกลางภูมิรัฐศาสตร์การแข่งขันที่ดุเดือดซึ่ง BYD ก็เตรียมเสริมทัพรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น Dolphin Surf นะคะซึ่งเป็นรถแฮชแบ็กไฟฟ้าล้วนที่วางขายในราคาต่ำกว่า สองหมื่นสามพัน ยูโร ผู้ผลิตก็นำเสนอรุ่นนี้ที่กรุงเบอร์ลินไปเมื่อกลางสัปดาห์นี้เองนะคะแล้วก็บอกว่ารุ่นมาตรฐานวิ่งได้ระยะ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนั้นจะมีราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโรในเยอรมนีจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้หลังจากนั้นจะดีดขึ้นไป สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโรค่ะ Dolphin Surf นะคะถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับการปรับแต่งแล้วก็มีขนาดยาวกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่น Seagull นะคะซึ่งเป็นแฮชแบ็กของบริษัทแล้วก็มาพร้อมฟีเจอร์พรีเมียมหลายอย่างทีเดียวนะคะหน้าจอก็สัมผัสที่แบบหมุนได้ระบบเข้าออกรถยนต์แบบไม่ใช้กุญแจนะคะแล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วแบบอัจฉริยะรถรุ่นนี้นะคะเป็นคู่แข่งของ Renault เอส เอ รุ่น อาร์ ไฟว์ แล้วก็ Citroen อี สี่สาม ของ Stellantis นั่นเองค่ะ
บางทีดูไปแล้วถ้าไปยุโรปไม่เห็นมีรถจีนเลยไปแล้วหายากมากนะครับต้องไม่ลืมว่ายุโรปส่วนใหญ่ที่คนไทยไปอ่ะเราไปยุโรปตะวันตก
อ่า อ่
ถ้าไปยุโรปตะวันออกฮังการีโปแลนด์ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
และอย่าง BYD ต้องไม่ลืมว่าฝรั่งไปตั้งโรงงานที่อื่นได้ จีนก็ไปตั้งโรงงานในยุโรปได้
อืม
โรงงานที่หนึ่งฮังการี โรงงานที่สองกำลังทำอยู่เดินเครื่องปีหน้าตุรกี เดี๋ยวจะมีโรงงานที่สาม BYD อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็สู้กันไฟแลบแล้วครับ
ค่ะ
อุตสาหกรรมยานยนต์ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ